นี่ก็สภาพหลังจากผ่านไป2 อาทิตย์ฮะไม่ถึง2 อาทิตย์ดี ประมาณ10 วันนะ10 วันนะครับถ้าครบวันศุกร์นี้ก็จะครบ2 อาทิตย์นะฮะก็ นี่ยิ้มได้2ฝั่งนะฮะ ยักคิ้วได้2ฝั่ง แต่รู้สึกว่า หาปากจู่แล้วยังไม่ค่อยครบเท่าไหร่ เดี๋ยว เสาร์นี้บิ๊กแจ๊สนัดไปฝังเข็มแถวแถวบริเวณนี้เน้นๆด้วยนะฮะ ก็ ดีขึ้นแบบอย่างเร็วฮะเพราะว่าหมอแผนปัจจุบันบอกว่าจริงๆแล้ว2 เดือน3 เดือนนั้นน่าจะหาย มันน่าจะประมาณ timing ประมาณนั้นแต่นี่ก็แค่ไม่เกิน2 อาทิตย์นะเร็วมากนะเพราะถ้าทั้งกระตุ้นไฟฟ้าด้วยนะฮะกระตุ้นไฟฟ้าแล้วก็ ฝังเข็มแล้วก็ทานยา ตามหมอสั่งนะฮะทั้งยาฆ่าเชื้อไวรัสด้วยแล้วก็ยาตัวสเตียรอยด์นะฮะลดการอักเสบของปลายประสาทนะครับก็ ดีขึ้นคือเขาต้องให้ยาครอบคลุมทุกอย่างนะหมอบอกต้องให้แบบครอบจักรวาลเพราะว่าไม่รู้สาเหตุคืออะไรบ้าง มันมองไม่เห็นจริงๆนะฮะมันถ้าเป็นไวรัสก็ซ่อนอยู่ในหลังปลายประสาทซึ่งมองไม่เห็น ถ้าอักเสบก็ต้องยา ลดการอักเสบที่เป็นพวกสเตียรอยด์ ก็ต้องไปตามหมอสั่งเขาจะค่อยๆลดขนาดยาลงเรื่อยๆเพราะว่ามันจะมีผลต่อ สมองสารเคมีในสมองครับเพราะฉะนั้นลดยาเองไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องไปตามหมอนัดนะฮะจากเดิม เช้ากลางวันเย็นครั้งละ4 เม็ดนะก็เหลือ3 เม็ด2 เม็ดตามลำดับนะฮะก็เดี๋ยววันศุกร์นี้หมอนัดอีกแล้วก็เสาร์นี้ก็ไปฝังเข็มอีกนะฮะนี่สำหรับคนที่ติดตามอาการขอบคุณมากนะฮะ นี่ เร็วมากสำหรับคนที่ อยากให้ได้รับคำแนะนำในเรื่องการรักษาเบลพาซี่นะอัมพาตครึ่งซีกใบหน้านะก็ทักมาได้นะมีทักมาถามหลายๆรายแล้วเหมือนกันบางรายเนี่ยเป็นละ 5-6 วันแล้วเพิ่งไปหาหมอเนี่ยตอนนี้เริ่มปวดเบ้าตาแล้วอันนี้อันตรายนะเพราะว่าโรคนี้มันดูเหมือนไม่น่ากลัวแต่ว่ามันอันตรายถ้าไม่รักษามีอาการ ปล่อยไปเรื่อยๆนะอาจจะไม่หายเลยจะ เป็นอัมพาตครึ่งซีกตลอดชีวิตหรือถ้าในรายที่โชคร้ายคืองูสวัสด์เนี่ยมันขึ้นตาแล้วทำให้ตาบอดตาใสเนี่ยก็มาจากเหตุการณ์นี้ได้เหมือนกันนะฮะอันตรายยังไงปรึกษาได้นะครับไม่คิดตังค์